สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆเนี่ยขึ้นไปหาน้องสาวองค์หญิงเนาะ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เจอ ไม่ได้ขึ้นไปหาน้องสาวองค์หญิงเนี่ยนานมากแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ย เจอไอ้ผียายแก่เนี่ยมันขวางทางเราก่อนนะทุกคน คือมันเป็นทางผ่านที่เราเนี่ยจะต้องขึ้นไปข้างบนนะ เราเลยเนี่ยไม่สามารถเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้นะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยองค์น้องสาวองค์หญิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ก็ขอให้ แบบ สบายดีนะครับทุกคน คือหลายวันมากที่ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปตามหา น้องสาวองค์หญิงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านพ่อเขาเนี่ยจะ ยังอยากให้ผมเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่านะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปแล้วก็ ไปถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคน โอเคครับพี่ๆ ก็ก่อนไปดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยฝนเนี่ยเหมือนกำลังจะตกเลยนะครับพี่ๆ เราเนี่ยก็ต้องรีบขึ้นไปนะเพราะว่าดูจากสีน้ำนะครับพี่ๆ ดูดูสีน้ำก็ได้มันจะขุ่นๆนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้นะ ผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไป ยังข้างบนนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยอยากรู้ว่าน้องสาวองค์หญิงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปหา ท่านเนี่ย คือนานมากนะ เพราะว่าเราก็ติดเรื่องที่ ไอ้ผียายแก่ตอนนั้นนะ คือมันเนี่ยต้องจะทำร้ายผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้นำ กำไลที่น้องสาวองค์หญิงเนี่ยเอามาให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะติดตัวขึ้นไปนะ คือไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ผี ผียายแก่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับทุกคน คือปกติถ้ามาเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ เพราะว่า มันเนี่ยจะคอย ดักเราไว้ไม่ให้ขึ้นไป ข้างบนได้เลยนะครับพี่ๆ ผมก็เลยเนี่ยไม่มีโอกาสเนี่ยได้ขึ้นไปข้างบนเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆคือ ผมเนี่ย <coughs> เหมือนจะถูกไอ้ยายแก่คนนั้นเนี่ย แบบตามจะเอาชีวิตไปนะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ยายแก่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะ คือมารอบที่แล้วเนี่ยมันจะเอาผมกับน้องมอสเนี่ยไปให้ได้เลยนะ แต่รอบนี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่เจอมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปหาองค์หญิงดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ยังไงทุกคน ไปถามว่าท่านพ่อเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะ คือแมลงเยอะมากนะครับ ครับพี่ๆ เนี่ยก็ เดินทางอีกสักพักหนึ่งอ่ะก็จะถึงแล้วนะ ผมเนี่ยพาพี่ๆไปนะ คือเมื่อคืนเนี่ย ฝนเนี่ยตกหนักและตกแรงมากนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าบ้านพี่ๆเนี่ย คือสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะ แต่คือที่บ้านผมเนี่ย ตกทั้งคืนเลยนะเมื่อคืนเนี่ยแล้วก็ตกหนักด้วยครับเฮ้ยทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมไหม เสียงเหมือนมีคนเนี่ย กรี๊ดเลยนะ ผมเนี่ยจะ ค่อยๆเดินไปนะครับเพราะว่ามันลื่นมากนะ โอ๊ย ทุกคนพื้นมันเนี่ยลื่นมากๆนะครับ ก็อยากให้พี่ๆเนี่ยเข้าใจนะ โอ้ทุกคน คือน้ำแรงมากๆนะครับถ้าพี่ๆสังเกตดูดีๆนะ นี่นะครับพี่ผมเนี่ยก็เดินทางเนี่ยขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า แต่ผมเนี่ยก็ไม่เจอ น้องสาวองค์หญิงเลยเนาะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไปไหนหรือเปล่า คือน้ำแรงมากนะครับพี่ น้ำมันสีขุ่นนะทุกคนดูได้เลยนะ สีมันขุ่นนะครับ ก็ไม่รู้เนี่ยว่าผมเนี่ยจะ เจอองค์หญิงหรือเปล่านะ โอ้ย คน ก็ไม่รู้นะครับว่า น้องสาวองค์หญิงเนี่ย ได้ออกมาหาผมหรือเปล่าได้ออกมารอผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยติด กับไอ้ผียายแก่ตัวนั้นเนี่ย เป็นเวลาหลายวันเลยนะทุกคน ก็เหมือนว่า มันเนี่ยจะหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยผมมาหาท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่ในป่านะครับทุกคนซึ่งท่านอาจารย์บอกว่าต้องรอแบบ เรื่องงามยามดีก่อนนะทุกคนถึงจะ ปราบผีไอ้ตนนั้นได้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ผีตัวนั้นเนี่ยมันไปอยู่ไหนนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องไปหาอาจารย์อีกทีหนึ่งนะ เหนื่อยมากครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอนั่งรอแล้วก็นั่งอธิษฐานกับกำไลนี้ก่อนเนาะให้น้องสาวองค์หญิงเนี่ยออกมาหาผมนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าน้องสาวองค์หญิงออกมานะครับแล้วก็ผมจะเข้าไปไถ่ถามว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผมจะบอกเหตุผลว่าที่ผมเนี่ยไม่ขึ้นมาหาเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับทุกคน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปนั่งอธิษฐานแล้วก็ไปนั่งรอน้องสาวองค์หญิงก่อนนะครับว่าท่านเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะ โอเคครับทุกคน โอเคครับพี่ๆก็ผมเนี่ยได้นั่งอธิษฐานเนี่ย ได้เป็นสักพักหนึ่งแล้วนะครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยน้องสาวองค์หญิงเนี่ยได้ออกมาหาผมแล้วนะครับคือนู่นนะทุกคน ถ้าทุกคนถ้าทุกคนเห็นนะ คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปถามเขานะครับว่า ท่านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะแล้วก็ผมก็จะบอกไปนะทุกคน นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเข้าไปคุยกับท่านก่อนนะครับ เนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับท่านนะ โอเคครับพี่ๆคือ ผมเนี่ยจะให้ท่านเนี่ยกลับไปก่อนนะทุกคน เนี่ยท่านเนี่ยจะกลับไปแล้วนะครับ โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็น้องสาวองค์หญิงเนี่ยก็กลับไปแล้วเนาะ คือผมเนี่ยให้ท่านกลับเข้าไปเองนะเพราะว่าเหมือนผมเนี่ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยให้ท่านเนี่ยกลับไปก่อนแล้วก็เพราะว่าฝนเนี่ยจะตกด้วยนะครับพี่ๆ เลยให้ท่านเนี่ยกลับไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไป บอกนะว่า ท่านเนี่ย คุยอะไรกับผมบ้างนะ คือผมก็ตกใจนะคือท่านบอกว่า ท่านน่ะคิดถึงผมมากนะเลยโผล่เข้ามากอดผมนะครับพี่ๆผมเนี่ยคือตกใจมาก ผมไม่รู้ว่าท่านเนี่ย จะคิดถึงผมได้ขนาดนี้นะครับพี่ๆ โอ้ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปนั่งพักแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะเดินทางกลับแล้วนะ เพราะว่าฝนเนี่ยจะตกแล้วนะดูพี่ๆดูท้องฟ้าได้เลยนะคือมืดตึ๊บตั้งแต่เช้าแล้วนะไม่มีแสงแดดเลยนะครับพี่ๆ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้า เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปบอกพี่ๆก่อนว่า ผมเนี่ยได้คุยอะไรกับน้องสาวองค์หญิงบ้างนะครับ โอเคครับพี่ๆก็เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยได้คุยกับน้องสาวองค์หญิงว่า คือท่านเนี่ย คิดถึงผมมากนะเลยเข้ามากอดผมนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มาหาท่านเนี่ยหลายวันจริงๆนะครับพี่ๆท่านเนี่ยคงจะคิดถึงผมมากจริงๆนะครับ ซึ่งท่านก็ได้บอกว่าท่านเนี่ยก็บางวันเนี่ยก็ได้มารอผมนะ แต่ท่านก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไปเจอกับไอ้ผีไอ้แก่ตนนั้นนะครับพี่ๆ เลยไม่สามารถเนี่ยขึ้นมาหาท่านได้นะครับ ก็ ท่านบอกว่าท่านพ่อเขาเนี่ยก็ยังอยากให้ผมเนี่ยเข้าไปหาท่านนะซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีนะครับพี่ๆคือท่านพ่อเขาก็อยากให้เราเข้าไปจริงๆนะครับ แต่ผมก็ยังอยากแบบไม่อยากเข้าไปนะทุกคน คือเราอยู่คนละภพกันนะครับพี่ๆเลย แบบไม่อยากเข้าไปแบบ เหมือนเราจะเข้าไปอยู่แล้วก็ไม่สามารถเนี่ยที่จะออกมาได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง คิดทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไงนะครับ ก็คือผมก็ถามสารทุกข์สุขดิบของท่านนะว่าท่านเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแล้วก็ทำไม เดี๋ยวนี้อะผมเนี่ยไม่เห็น น้องสาวเอ๊ยพี่สาวท่านเนี่ยออกมาด้วยนะ คือท่านก็ได้บอกว่าพี่สาวบางทีก็ไม่อยากออกมานะคือบางทีท่านก็ แบบ อยู่ข้างในก็บำเพ็ญเพียรตามของเขาไปนะครับพี่ๆ คือผมก็คิดถึงเขามากๆเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าท่านเนี่ยจะโผล่เข้ามากอดผมแบบนี้เลยนะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆคือ น้องสาวของหญิงเนี่ยบอกผมว่าท่านพ่อ ของท่านเนี่ยจะ มาล้างคำสาปของผมกับน้องมอสให้นะครับเพราะว่าเหมือนเราสองคนเนี่ยโดนคำสาปของไอ้ผียายแก่ตนนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านพ่อเขาออกมาเนี่ย ท่านเนี่ยจะ มาทำพิธีให้เราเนาะคือจะล้าง คำสาปให้เรานะผมก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยไปโดนคำสาปของ ไอ้ผียายแก่ตัวนั้นตอนไหนนะมันสาปแช่งผมกับน้องมอสไว้นะ ก็ท่านเนี่ยจะออกมาทำให้ผมนะ โอเคครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเดินทางกลับอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับพี่ๆเพราะฝนเนี่ยก็จะตกด้วยนะครับ ไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นมาใหม่นะแล้วก็มาทำพิธีล้างคำสาปจากไอ้ผียายแก่ตนนั้นด้วยนะครับพี่ๆคือมันเนี่ยได้สาปแช่งผมกับน้องมอสไว้นะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินเดินทางกลับก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะให้ผมด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมเนี่ยจะขึ้นมาหาน้องสาวองค์หญิงใหม่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ